ITCORNER.
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ในช่วง IT Tip นะคะ จะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่หลากหลายด้าน IT นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ช่วง IT Tip วันนี้นะครับ เทคนิคในสัปดาห์นี้ก็คือจะทำยังไงให้ Windows XP ของเราเนี่ยบูตได้ไวขึ้น ง่ายๆสำหรับผู้ใช้งานนะบางครั้งเนี่ยเจอตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้ Windows XP แล้วบูตเข้าไปใน Windows XP เนี่ยมันช้านะครับ เทคนิคในวันนี้ก็จะทำให้การบูตของ Windows เนี่ยไวขึ้นนะครับ เริ่มต้นด้วยการดับเบิลคลิกที่ My Computer นะครับ จากนั้นคลิกที่ Drive C ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Windows นะครับ แล้วก็มองหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Prefix ตัวโฟลเดอร์ Prefix เนี่ยใช้ในการเก็บข้อมูลต่างๆของตัว Windows ว่า Windows เนี่ยเปิดอะไรไปบ้าง เปิดโปรแกรมตัวนั้นหรือว่าใช้คำสั่งตัวไหนบ้างนะครับทำให้มีการเก็บข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ ฉะนั้นพอมีการเก็บข้อมูลเยอะเนี่ยทำให้ตัว Windows เองเนี่ยจะต้องกลับมาอ่านตัว Prefix เนี่ยค่อนข้างจะบ่อย ฉะนั้นทำให้การบูตของ Windows เนี่ยจะช้าลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าไฟล์ใน Prefix เนี่ยมีมากเกินไปนะครับ พอเราเข้ามาที่โฟลเดอร์ Prefix แล้วเนี่ยให้ทำการ select all นะครับ หรือว่าเลือกทั้งหมดนะครับ จากนั้นคลิกขวา แล้วก็เลือกคำสั่ง delete นะครับ ตอบ yes จากนั้นถ้าทำถูกต้องเนี่ยโฟลเดอร์ prefix เนี่ยจะไม่เหลือไฟล์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ทำการปิดหน้าจอไป วิธีนี้นะครับจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยบูตเข้า Windows เนี่ยได้ไวขึ้น คราวนี้เรามาดูกันนิดนึงว่าโฟลเดอร์ prefix เนี่ย Windows มีไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือจดจำรายละเอียดต่างๆ ที่ผู้ใช้งานเนี่ยเปิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมหรือคำสั่งใดๆนะครับทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยทำงานได้ไวขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่ามีมากเกินไปเนี่ย Windows ก็จะต้องทำการอ่านไฟล์เก่าๆเอาไว้ด้วย ฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมบูตเข้า Windows บางครั้งเนี่ยช้านะครับ วิธีนี้ก็จะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยบูตเข้า Windows ได้ไวขึ้น อย่างเห็นได้ชัดนะครับ คราวนี้จะทำเป็นแบบอัตโนมัติ ซึ่งจะทำให้ก็คือจะทำให้ Windows เนี่ยหลังจากเรา shutdown ไปแล้วเนี่ย Windows จะทำการลบไฟล์ในโฟลเดอร์ prefix เนี่ยเองอัตโนมัตินะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าจะทำขั้นตอนใดบ้าง เริ่มจากการกดที่ปุ่ม Start นะครับ โปรแกรมเลือก Accessory ไปที่ Notepad นะครับ จากนั้นพิมพ์คำสั่ง echo off นะครับ แล้วก็ Enter จากนั้นพิมพ์คำสั่ง del วรรคเปอร์เซ็นต์นะครับ system root ปิดด้วยคำสั่งเปอร์เซ็นต์นะครับ backslash prefix backslash ดาวจุดดาวนะครับ แล้วก็วรรค slash q จากนั้นนะครับให้ผู้ใช้งานเนี่ยคลิกไปที่คำสั่งไฟล์ save as นะครับ แล้วเลือก save in เนี่ยไปไว้ที่ Drive C Windows แล้วก็คลิกที่ช่อง File Name นะครับ พิมพ์ด้วยการเปิดเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า del prefix จุด bat แล้วก็ปิดเครื่องหมายคำพูด จากนั้นกดที่ปุ่ม save แล้วก็ปิดหน้าจอของ Notepad ไปนะครับ จากนั้นให้คลิกที่ปุ่ม Start Run พิมพ์คำสั่ง gpedit นะครับ .msc กดคลิกที่ปุ่มโอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ หน้าต่างของ Group Policy เนี่ยจะปรากฏขึ้นมานะครับ จากนั้นให้ผู้ใช้งานเนี่ยดับเบิลคลิกที่ชุดคำสั่ง Windows Setting นะครับ ในส่วนหัวข้อของ Computer Configuration แล้วก็ดับเบิลคลิกที่สคริปต์วงเล็บ Startup slash Shutdown นะครับ ด้านขวามือเนี่ยจะปรากฏ 2 ชุดคำสั่งด้วยกันก็คือ Startup กับ Shutdown ให้ผู้ใช้งานดับเบิลคลิกที่คำสั่ง Shutdown นะครับ จะปรากฏหน้าต่างของ Shutdown Property ขึ้นมานะครับ จากนั้นคลิกไปที่ปุ่ม Add นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Browse เปลี่ยนช่อง Look In เนี่ยเป็น C Window นะครับ แล้วก็ค้นหาไฟล์ที่เราเซฟเอาไว้ก็คือ del prefix นะครับ .bat ถ้าเจอแล้วก็คลิกเลือกนะครับ แล้วก็กด Open แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเคอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าทำถูกต้องเนี่ยตรงช่องว่างๆของตัว Shutdown Property เนี่ยจะปรากฏชื่อที่เราเลือกเอาไว้นะครับ จากนั้นก็กดโอเคแล้วก็ปิดตัวโปรแกรม Group Policy ไปนะครับ เพียงเท่านี้จะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องมาคอยลบไฟล์ในโฟลเดอร์ prefix อีกต่อไปนะครับ แล้วก็ครั้งไหนก็ตามที่เราบูตหรือว่า restart เครื่องเนี่ยก็จะทำให้การบูตเข้า Windows ของเราเนี่ยไวขึ้น IT Tip ช่วงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ